ข่าวดีชาวนาเงินไร่ละพันมาแล้วนะคะ แต่มาในรูปแบบไหนอย่างไรปรับเปลี่ยนหรือไม่ดูคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะหมดหวังไปแล้วสำหรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่หลายคนก็ยังรออยู่นะคะ ยังยืนยันที่จะรออยู่โดยล่าสุดเนี่ยวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยได้เห็นชอบนะคะหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือเกษตรกรผ่านโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ โดยในที่ประชุมนะคะมอบหมายให้กระทรวงการคลังหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาข้อสรุปนะคะ โดยรัฐบาลจะดูแลกลุ่มเกษตรกรด้วยการเพิ่มค่าครองชีพผ่านการจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งกระทรวงการคลังก็จะประสานงานไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินหน้าโครงการให้ไม่เป็นภาระต่องบประมาณในระยะยาวนะคะ โดยอาจจะปรับกรอบรายละเอียดโครงการในบางส่วนค่ะ สำหรับความจำเป็นในการหยิบยกโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเห็นว่ากลุ่มเกษตรกรเนี่ยยังคงเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางอยู่นะคะ แม้ว่าในขณะนี้เนี่ยราคาพืชผลการเกษตรจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ แต่เกษตรกรหลายครอบครัวยังมีภาระหนี้อีกมากรัฐบาลจึงมีแนวคิดที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลในระดับที่เหมาะสมต่อไปนะคะ ในการดำเนินการโครงการจ่ายเงินไร่ละพันนี้นะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยเป็นโครงการเข้ามาดูแลเกษตรกรในระยะสั้นค่ะ ส่วนรายละเอียดที่จะดำเนินการอย่างไรก็จะประกาศเร็วๆนี้นะคะ จะมีเงื่อนไขออกมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในเรื่องของระยะยาวในรัฐบาลก็จะหาทางปรับโครงการเกษตรกรใหม่ทั้งระบบเลยนะคะ ให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงขึ้นซึ่งตอนนี้นะคะหลายๆที่ก็บอกมาว่าจะเหลือแค่ครัวเรือนละ สิบ ไร่นะคะ หรือว่าอะไรยังไงตอนนี้รอสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยในข้อมูลนี้นะคะ ไม่ได้บอกว่าจะให้กี่ไร่นะคะ แต่ว่าไร่ละพันนะคะ เห็นชอบแล้วนะทุกคนก็รอกันต่อไปนะคะเดี๋ยวเกดมาอัปเดตให้เร็วๆนี้นะคะ มีรายละเอียดมาเพิ่มเติมแน่นอนค่ะ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะ มีโครงการหลายโครงการเลยที่ประชาชนจะได้รับเงินสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินหมื่นเฟสสอง เงินไร่ละพันนะคะ แล้วยังมีอีกโครงการที่หลายๆคนรอก็คือการลงทะเบียนบัตรคนจนในปีหน้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยมีหลายโครงการเลยนะคะ ติดตามข่าวสารกันให้ดีนะคะ จะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวเองค่ะ แม้กระทั่งประกันสังคมนะคะ ก็ปรับขึ้นเงินสงเคราะห์บุตรจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน นะคะ ก็คาดว่าจะประกาศใช้ในเดือนมกราคมเช่นเดียวกันค่ะ มีโครงการมากมายนะคะ ให้ระมัดระวังมิจฉาชีพ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวให้ทันท่วงทีทันเวลานะคะ ยุคนี้ยุคออนไลน์นะคะ ต้องปรับตัวแล้วนะคะ ทุกคน ช่องทางการรับเงินแบบไหนอะไรยังไง ให้ไปทำตามที่เขากำหนดนะคะ ทุกโครงการทุกเรื่องนะคะ ต้องมีหลักเกณฑ์เพื่อคัดกรองคนที่ควรจะได้รับสิทธิ์จริงๆค่ะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะใครคิดว่าดีมีประโยชน์กับญาติกับพี่น้องของเรา สามารถบอกต่อแล้วก็กดแชร์กันได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ